สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นในเรื่องรอบๆตัวจะมีอะไรที่ดีและมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากวาสนาตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้กันก่อนนะครับคุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะมีการงานใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับซึ่งขอให้คุณนั้นตั้งอกตั้งใจทำตัดสินใจให้แน่วแน่กับสิ่งที่จะเริ่มต้นใหม่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณได้หนุมานกับนางเบญจกายนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้จะมีเงินเข้าหมุนเวียนให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับบางอย่างนั้นอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวหรืออาจจะมาอย่างเร่งรีบอย่างที่คุณนั้นไม่คาดคิดเลยทีเดียวถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ที่จะได้ลาภผลเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองที่คุณนั้นได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วเกิดผลเกี่ยวกับในเรื่องของผลประโยชน์และทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ไพ่เทพเสาร์นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ลัคนาราศีพิจิกบางคนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องญาติมิตรพี่น้องหรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงบางคนก็อาจเป็นไปได้นะครับอาจจะมีอารมณ์ใส่กันหรืออาจจะมีความคิดเห็นขัดแย้งกันก็ขอให้คุณนั้นควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับขอให้คุณนั้นพยายามที่จะใช้สติในการพูดคุยกับเพื่อนฝูงญาติมิตรพี่น้องก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ดีได้ทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของภาพรวมของครอบครัวของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณได้ทศกัณฐ์ออกรบนะครับได้เห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของมีความขัดแย้งมีความเห็นไม่ตรงกันกับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกจิปาถะจบเรื่องนี้ก็ไปเกิดเรื่องใหม่หรืออาจจะไม่พอใจเรื่องนี้ก็ไปพานเรื่องใหม่เป็นในเรื่องของจุกจิกที่ปัญหาของครอบครัวที่จะเกิดกับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของบุตรหลานบริวารของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ไพ่พ่อแม่ลักษมีนะครับต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้สิ่งต่างๆโปรเจกต์ต่างๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับและตัวคุณนั้นจะมีลูกน้องบริวารคอยเกื้อหนุนสนับสนุนหรือมีคนรอบข้างคอยให้การชี้แนะหรือหาหนทางใหม่ๆให้กับตัวคุณทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับอะไร ดีๆในช่วงนี้จากบุตรหลานบริวารของคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ไพ่พระแม่อุมานะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะครับจะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นอาจจะไม่ 100% หรือมีข้อผิดพลาดได้แต่ถ้าหากคุณนั้นมีสติหรือทำอะไรด้วยความรอบคอบหรือไม่มีอีโก้มากเกินไปจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในเรื่องต่างๆได้นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของความรักความผูกพันของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่พระแม่สุรสวดีนะครับต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้พบเจอมีโอกาสที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนใหม่ๆเข้ามากับตัวคุณนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทำให้คุณและคู่ของคุณนั้นมีโลกที่สดใสมีความเข้าอกเข้าใจกันมีการวางแผนอนาคตข้างหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะทำให้ความรักของคุณในช่วงนี้อิ่มเอมไปด้วยความรักความผูกพันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางประสบอุบัติเหตุหรือในเรื่องของยานพาหนะต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับรวมทั้งอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อกระดูกต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกที่อาจจะโหมงานหนักหรือเป็นโรคติดตัวก็จะต้องพยายามรีบรักษาหรือดูแลตัวเองให้ดีนะครับทำอะไรก็อย่าประมาทจะทำให้ช่วยลดอุบัติเหตุได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้เลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่ขงเบ้งนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศคุณมีโอกาสที่ได้ไปศึกษาต่อคุณมีโอกาสที่จะไปดูงานคุณมีโอกาสที่จะได้ความรู้ความสามารถแสดงศักยภาพให้กับคนรอบข้างได้เห็นและทำให้คนอื่นนั้นเชื่อมั่นในตัวคุณเชื่อมั่นในมันสมองของคุณจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ไพ่พระเพลิงนะครับต้องบอกว่าการงานของคุณนั้นจะร้อนแรงไม่เบาเลยทีเดียวนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้แต่ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจรับหรือไม่รับอย่าตัดสินใจโดยใช้อารมณ์กับลูกน้องบริวารอย่าตัดสินใจที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือมุ่งมั่นเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปในเรื่องของการงานนะครับหากคุณสามารถที่จะรวบรวมความคิดรวบรวมอารมณ์ได้รับรองได้ว่าการงานของคุณนั้นมีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีแต่ถ้าหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับต่อไปเป็นในเรื่องของโชคลาภวาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่พระขันธกุมารนะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยโชคลาภเนี่ยมาจากความมั่นใจมาจากความมุ่งมั่นของคุณ นั่นเองนะครับคุณอาจจะได้พบโอกาสดีๆในการต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำอย่างตั้งอกตั้งใจและใช้ความสามารถของคุณเป็นหลักจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะมีโครงการที่ดีมีโอกาสดีๆคู่ของคุณก็มีโอกาสที่ได้พบเจอแบบไม่คาดฝันเช่นเดียวกันครับดังนั้นสิ่งที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับคุณได้ไพ่กามเทพนะครับคุณจะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการที่คุณนั้นผูกพันอะไรไปหรือให้ใครทำอะไรหรือมีคนแนะนำอะไรไปและคุณนั้นเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปไม่เชื่อถือไม่ปฏิบัติตามอาจจะเกิดผลเสียกับตัวคุณได้นะครับอีกทั้งในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวอาจจะมีโอกาสไปในถิ่นแดนไกลที่อาจจะมีโอกาสที่จะไปต่างประเทศมีโอกาสที่จะไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวหรือไปหาในสิ่งใหม่ๆที่คุณนั้นไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เปิดหูเปิดตามีโอกาสที่ได้พบเจอคนใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ปรับตัวในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นและจะทำให้คุณนั้นมีความแข็งแกร่งมีความมั่นอกมั่นใจและเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยซึ่งจะทำให้การงานของคุณในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตอีกทั้งในช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีคุณอาจจะมีคนคอยให้คำแนะนำมีคนคอยให้การสนับสนุนเกื้อหนุนคุณทำให้การงานของคุณการเงินของคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับดังนั้นสิ่งที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออย่าเชื่อมั่นในตนเองมากจนไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นจะทำให้คุณนั้นแพ้ภัยตัวเองได้ครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้ครับ